หนุ่มลาวเดือดออกมาโต้เพจไทย บอกว่าเมืองพัทยาประเทศไทยเนี่ยมีผู้หญิงขายบริการมากกว่าลาวหลายเท่า สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลา แปดโมงสามสิบนาทีครับพี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณสามทุ่มครึ่งทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็นึงครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องก็จะมาอธิบายมาตอบมีหนุ่ม ลาวคนหนึ่งแต่งตัวดีในสปปลาว ผมเห็นเขาไปแสดงความคิดเห็น อยู่ในเพจทัวร์ลงอ่าหลังจากที่เพจทัวร์ลงเนี่ยเขาพาดหัวข่าวว่าสปปลาวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง ในอาเซียนเป็นประเทศที่ผู้หญิงใจแตกหรือเป็นผู้หญิงที่แต่งงานเสียตัวก่อนวัยอันควรนะครับอันนี้คือเป็นเป็นผลสำรวจ ในประเทศอาเซียนเราก็ทราบกันเนาะนะครับ หนุ่มใหญ่คนนี้ในสปปลาวนะครับแต่งตัวดีขออนุญาตขึ้นรูปนะ เขาก็ไปแสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งแบบโพสต์ภาพพัทยาที่มีผู้หญิงขายบริการ เขาก็เลยไปบอกว่าคนไทยเนี่ย อ่าอย่าปากดีอ่า ประเทศไทยนี่มีผู้หญิงขายบริการมากกว่าลาวไม่รู้กี่ร้อยเท่านะครับ ผมว่าเขากำลังหลงประเด็นนะครับ คนขายบริการเนี่ย นะครับมันก็มีในประเทศเสรีทั่วๆไปในอเมริกาในแคนาดาเยอะแยะนะครับอ่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยา แล้วคนที่ขายบริการในพัทยาก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทย นะครับมันเป็นคนต่างชาติทั้งลาวทั้งกัมพูชาทั้งเวียดนามรัสซุงรัสเซียมันเป็นเมืองท่องเที่ยว คำว่าผู้หญิงใจแตกกับผู้หญิงขายบริการมันคนละประเด็นกันนะครับ คำว่าผู้หญิงใจแตกคือแต่งงานมีครอบครัวก่อนวัยอันควรนะครับหมายถึงว่าอายุสิบสอง สิบสาม นะฮะผมยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ อ่าอย่างเช่นรูปนี้นะครับอ่าผู้หญิงในสปปลาวนะครับอายุอย่างที่เห็นนี่แหละครับ สิบสอง สิบสามก็แต่งงาน อ่าอันนี้คือมันเป็นผลสำรวจในประเทศอาเซียนว่าผู้หญิงในสปปลาวเนี่ยคือเสียตัวหรือว่าการพาดหัวข่าวเขาอาจจะว่าใจแตกก่อนวัยอันควรนะครับอ่า เรื่องขายบริการเนี่ย อ่าในพัทยานะครับมันไม่ใช่ว่าผู้หญิงอายุ สิบสาม สิบสี่ ไปขายบริการนะอันนี้คือมันผิดกฎหมาย นะครับ คนที่ขายบริการในพัทยาอย่างที่คุณเดินไปซื้อบริการนั่นนี่ครับคุณก็จะเห็นว่าอายุยี่สิบอัพขึ้นอ่ายี่สิบอัพขึ้นสามสิบ สี่สิบ ส่วนมากก็คือ อายุรุ่นนี้ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเราเปรียบเทียบคำว่าผู้หญิงใจแตกคืออายุยังเด็ก แล้วก็ยังเข้าไม่ถึงการศึกษานะครับ ยังคิดไม่ได้ไม่มีวุฒิภาวะนะครับ เขากำลังสำรวจประมาณนั้นอ่าแต่หนุ่มลาวคนนี้คือจะตอบกลับโดยที่แยกไม่ออกนะครับ อ่าการพาดหัวข่าวกับ อ่าผู้หญิงขายบริการนะครับ คุณมาเที่ยวที่อเมริกาสินะครับ อ่าที่ ที่รัฐลาสเวกัสนะคุณไปเที่ยวสิครับ ผู้หญิงเอเชียเยอะแยะนะครับ ต่างชาติเยอะแยะผู้หญิงขายบริการมันเป็น sex worker มันสำหรับเมืองนอกเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นอาชีพที่น่าเกลียดนั่นนี่หรอกครับ มันเป็นเรื่องปกติ คุณเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย คุณอายุคุณเนี่ยมันต้องเกิน สิบแปด หรือ ยี่สิบ ขึ้น คุณถึงจะทำแบบนั้นได้ อันนี้คือในเมืองนอก ไม่ใช่เขาจะเอาผู้หญิงอายุ สิบสอง สิบสาม มาขายบริการมันผิดกฎหมายนะครับ อันนี้มันคนละประเด็นนะครับ คิดอยากจะตอบโต้ประเทศไทย คิดว่าเป็นจุดด้อยเหรอครับ อ่า บอกว่าประเทศไทยพัทยาภูเก็ตมีผู้หญิงขายบริการมันมัน มันไม่ใช่จุดด้อยนะครับผม สำหรับคนต่างชาติเขามองเขาไปเที่ยวเขาชอบ นะครับ แต่ถ้าคุณเอาผู้หญิงเด็กอายุ สิบสอง สิบสาม มาขายบริการนั่นคือมันเป็นสิ่งที่น่าเกลียด นะครับ มันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดสังคมเนี่ย นะครับ กฎหมายเนี่ยเขาจับแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ในสปป.ลาวทำไมเขาถึงวิจารณ์แบบนี้ ประเทศในอาเซียนทำไมเขาวิจารณ์เราแบบนี้ คุณก็เห็นทุกครั้งเวลาพูดถึง อ่า เรื่องผู้หญิงในสปป.ลาวเห็นไหมครับ มีคนจีน เข้าไปในหมู่บ้านทำคลิปวิดีโอเอาเด็กผู้หญิงลาวอายุ สิบสอง สิบสาม เอาไปเข้าโรงแรม เอาไปถ่ายรูป ทำคลิปวิดีโอ ทำเว็บไซต์โป๊นะครับ ก็เป็นผู้หญิงที่มาจากสปป.ลาว เพราะอะไร เอาลองทำที่ประเทศไทยที่ต่อให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีผู้หญิงขายบริการ ในเมืองท่องเที่ยว แต่เรื่องผู้หญิงอายุ สิบสอง สิบสาม เนี่ยไม่มีนะ อันนี้คือในเมืองไทยนะครับ ตำรวจเขาจับเลย นะครับ ติดคุก คุณเห็นข่าวไหมครับ ในประเทศไทยนะครับ อ่า ผู้หญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ต่ำกว่า สิบเจ็ด นะครับ เป็นยังไงครับ ดาราซูเปอร์สตาร์นักมุงนักมวยคุณเห็นไหม ยังถูกจับฟ้องร้องกันนะครับ ทั้งครูไพบูลย์นะครับ คุณเห็นไหม อันนี้คือกฎหมายเขาทำได้ เขาบังคับใช้ได้นะครับ อ่า แต่ในสปป.ลาวคุณเห็นไหม ผู้หญิงนะครับ เป็นไง ขึ้นชั่งกิโลอายุ สิบสอง สิบสาม อ่า โดนหลอกไปบ้างอะไรบ้างนะครับ ฆาตกรรมนั่นนี่นะครับ อันนี้คือสังคมในสปป.ลาวเนี่ย มันยังห่างไกลการศึกษายังเข้าไม่ถึง ผู้นำก็ไม่ค่อยได้สนใจ ปล่อยให้ผู้หญิงในสปปลาวนี่ถูกย่ำยี อ่า จากคนต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนนะครับ อืม เรื่องการขายบริการเนี่ยนะครับทุกคน อ่า คุณว่าในประเทศเวียดนามไม่มีเหรอ คุณคิดว่าในสปปลาวไม่มีเหรอครับ อ่า สวนเจ้าอนุวงศ์ สามสี่ทุ่มคุณก็ไปสิ อ่า นั่งตามริมโขงนะครับ มีทั้งสาวเวียดนาม มีทั้งสาวลาวนะครับ อ่า ขายบริการเยอะแยะนะครับ หลัง สามสี่ทุ่ม เดินไปสิ เขาก็จะเดินมาถามคุณเท่าไหร่เท่าไหร่ มันเยอะ อันนี้คืออยากจะให้แยกให้ออกนะครับ ว่ามันคนละประเด็นกัน อ่า อย่าเอามาเหมารวมจะมาโจมตีประ อ่า สื่อไทย โจมตีประเทศไทยนะครับ ต้องไปหาข้อมูลดีๆ แล้วแยกให้มันออกนะครับ ถ้าเราแยกไม่ออกแล้วเอาข้อมูลแบบนี้มา มาโจมตีกลับนะครับ อ่า มันจะทำให้บ่งบอกนะครับ มันจะบ่งบอกว่าคนในสปปลาวความคิด หรือ ไอ คิว เนี่ย คือแยกไม่ออกนะครับ มันสะท้อนไปถึงสถาบันการศึกษาในลาวนะครับ ว่าคนลาวคิดไม่ได้หรือคำว่าผู้หญิงใจแตกกับผู้หญิงขายขายบริการนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องครับ สังคมในสปปลาว อ่า แล้วอีกอย่างนะครับ เมืองพัทยาเนี่ย เป็นเมืองท่องเที่ยว คนที่ไปเที่ยวไม่ใช่คนไทยส่วนมากนะครับ ต่างชาตินะ คุณไปเที่ยวพัทยากลางคืนดีครับ ทั้งจีน ทั้งเกาหลี อ่า ญี่ปุ่น รัสเซีย อเมริกา เยอรมันนะครับ อ่า แล้วพวกที่เป็นต่างด้าว หมายถึงนะครับ ทั้งลาว ทั้งกัมพูชา ทั้งเวียดนาม บางทีก็ไปหากิน บางคนก็ไปแย่งอาชีพคนไทย ขายของตาม Walking Street เยอะแยะนะครับ อ่า นี่แหละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้อง อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม สวัสดีครับ สบายดี